เทคนิคการกินมื้อเช้ายังไงให้พุงแฟบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชโซอี้นะคะ เป็นโค้ชสุขภาพ ปีนี้อายุ 40 ค่ะ
ค่ะ โค้ชแอมมี่นะคะ เป็นโค้ชสุขภาพเหมือนกันนะคะ ปีนี้อายุ 36 แล้วค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าเทคนิคการกินมื้อเช้ายังไงให้พุงแฟบนะคะ ใช่ค่ะ มื้อเช้าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญนะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะหลงลืมกันไปเนาะแบบ
ค่ะ
มื้อเช้าเป็นมื้อที่เร่งรีบอะโค้ชโซอี้ก็คือเราอาจจะไม่ได้ไปให้ความสำคัญ
อือหือ
ไม่ได้เน้นตรงนั้น แล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
เร่งรีบปุ๊บเราก็ไปทำงานไปกินอีกทีมื้อเที่ยงเลยทำให้เราอดอาหารยาวเลย
อืม
พอมื้อเที่ยงเป็นไงตะบะแตก
อือหือ
หิวค่ะกินเยอะมาก กิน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  รู้ตัวอีกทีคือพุงป่องพุงยื่นตอนกินจบนะคะกินเสร็จแล้ว
แถมง่วงด้วย
แถมง่วงด้วย เพราะว่าอะไรตอนบ่ายคือเรากินไปเยอะตอนบ่ายเราก็จะง่วง
<laughs> ใช
ง่ว่งเสร็จแล้วทำไง หาผลไม้ หาอะไรมากิน หาขนมมากินอีก
แกง่วงใช่ไหม
ทำให้เราแบบกินไม่หยุดเลย ทีนี้พุงก็ยิ่งป่องไปกันใหญ่
อ่าฮะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาให้โค้ชโซอี้แนะนำกันว่า แล้วเทคนิคการเลือกกินแบบไหนล่ะคะ ในมื้อเช้าที่จะทำให้เราพุงไม่ป่อง
ได้เลยค่ะโซอี้มีวิธีแนะนำนะคะ หลายๆคนเนี่ยชอบทานมื้อเช้าเป็นขนมปังแล้วก็กาแฟใช่ไหมคะคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ถ้าอยากจะทานขนมปังกาแฟก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่ามื้อเช้าเราควรจะมีโปรตีนด้วยนะคะ ถ้าเฉพาะขนมปังกาแฟเนี่ยไม่มีโปรตีนเลยค่ะ มีแต่ carb นะคะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มไข่ต้มสัก2ฟองนะคะ แค่นี้เราก็มีมื้อเช้าที่ balance สมบูรณ์ได้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับโซอี้เองนะคะโซอี้ชอบทานมื้อเช้าอะไรที่แบบง่ายๆ แต่ก็ต้องมีโปรตีนสูงด้วยนะคะโซอี้เนี่ยถ้าได้ทำอาหารหรือมีเวลาก็จะทำเมนูไข่อะไรก็ได้ ไข่คนไข่ต้มไข่ตุ๋นอะไรก็ได้ แต่ไม่แนะนำเป็นไข่เจียว หรือไข่ดาวเพราะว่าน้ำมันเยอะก็จะทำให้เราลงพุงได้นะคะ ไข่แล้วก็มีผักด้วยสักนิดนึง อะไรก็ได้ที่หาง่ายในตู้เย็นเช่นแตงกวาสัก 1-2 ลูกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศราชินีที่โซอี้ชอบทานมากเลยสักแบบ 5-6 ลูกนะคะ แค่นี้ก็มีมื้อเช้าที่แบบอิ่มอร่อยพุงไม่ป่องได้นะคะ
ได้โปรตีนครบถ้วนด้วย
ใช่ แต่ถ้าใครที่บอกว่าไม่มีเวลาทำอาหารแม้กระทั่งเวลาทำไข่ แนะนำเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะคะ เมนูนี้เลยค่ะ น้ำเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกมากเขาจะมีเป็นขวดอยู่ให้เราเลือกแบบที่ไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็เพิ่มไข่ต้มสัก2ฟอง แค่นี้ก็ทำให้เราอิ่มอร่อยแบบได้สารอาหารได้โปรตีนสูง แล้วก็พุงไม่ป่องด้วยค่ะ
โอเค เป็นไงกันบ้างคะ คือแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะที่เราเอามาแชร์กันนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยอยู่ที่แค่เราไปหยิบจับใช้ไหม
ค่ะ ใช่
เราเลือกที่จะทำหรือเปล่านะคะ ซึ่งคนที่สะดวกจะทำอาหารเองก็สามารถทำได้นะคะหรือไม่สะดวกเลยใช้ชีวิตเร่งรีบแค่เข้าร้านสะดวกซื้อ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไปเลือกอย่างที่โค้ชโซอี้บอกแค่นั้นเอง
อือหือ ใช
ได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ
่
แล้วก็พุงไม่ป่องด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่เราจะมาแนะนำเทคนิคการกินมื้อเช้ายังไงให้พุงแฟบค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเลือกทำนะคะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราควบคุมมื้อเช้าหรือทานมื้อเช้าได้ดีนะคะ เราจะควบคุมในมื้อต่อๆไปได้ดีมาก ไม่ตะบะแตกไม่ลงพุงด้วยค่ะ
โอเค ยังไงฝากติดตามเราทั้งคู่ด้วยนะคะ แล้วก็นำไปเลือกใช้นะคะนำไปเลือกปรับกันเนาะ ได้ผลยังไงลองมาคอมเมนต์
ค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ
ใต้ล่างนี้
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ